เหมือนหางตาผมเห็นผ้าพี่ผ้าปลิวอะ
ไม่แต่พี่ได้ยินเสียงไงพี่ได้ยินเสียง
เสียงอะไรพี่
ไม่รู้ สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับแล้ววันนี้ครับการพิสูจน์ของเราเป็นเรื่องที่น่ากลัวอีกแล้วครับซึ่งเรื่องน่ากลัวนี้ผมก็ไม่กล้าไปคนเดียวครับเอาพูดตรงๆเลยวันนี้ผมเลยชวนเพื่อนๆมาครับ นี่ครับ
สวัสดีครับผมหนึ่งลองใจ Thailand ครับ
อ่าอันนี้ครับด้านหลังครับ
แล้วก็ มีฟิลกับอ่ามีแก๊ปด้วยนะฮะ
อ่าอันนี้ก็เป็นแก๊งลองใจ Thailand นะครับที่ทำคลิปทดสอบสังคมที่อยู่ในหาดใหญ่นะครับก็ถ้าเป็นเพื่อนๆที่เคยติดตามผมจะรู้นะครับผมก็เคยชวนหนึ่งมาเล่นอยู่วิดีโอที่แล้วนะครับที่คุณยายสปีดกับอ่าผีถ้วยแก้วนะ
ใช่แล้ว ใช่ ครับ
ตอนนั้นเราก็ไม่เจออะไรกันเนาะ
ไม่เจอเลยพี่
เออแล้ววันนี้เรามาพิสูจน์อะไรกันดี
วันนี้ผมจะคือผมได้ฟังเรื่องนึงพี่จากจากเพื่อนผมนะคือมันไปฟังเรื่องจากใน YouTube นี่แหละว่าเปิดเพลงมอญร้องไห้เพลงที่จัดในงานศพอะพี่เปิดเพลงมอญร้องไห้ฟังแล้วจะรู้สึกเหมือนว่ามีคนมานั่งฟังด้วยเหมือนมีมีบุคคลที่สามที่เราไม่ได้เชิญอะมานั่งฟังด้วย
อืม
แล้วเพื่อนผมลองทำดูคือตอนที่มันก่อนก่อนเปิดอะ
อืม
มันไม่รู้สึกอะไรเลย
อืม
มันแบบสบายๆเลยอะคือมันไม่มันเป็นคนไม่ไม่กลัวอยู่แล้วอะพี่
อืม
แล้วมันก็ลองเปิดฟังดู สักพักมันรู้สึกเหมือนว่ามีใครแบบเหมือนมากดไหล่ไว้อะมันรู้สึกปวดปวดแล้วแบบมันมันมันแบบว่า ขยับไม่ไม่ไม่คล่องอะพี่
อืมแล้วส่วนตัวหนึ่งคนเชื่อเรื่องผีไหม
อืมก็เลยผมเจอ ไม่ผมไม่เชื่อ
กลัวผีไหม
ไม่ค่อยกลัวอะไร
แล้วกับกับฟิลกลัวไหม
กลัวครับ
กลัวผี
กลัวมาก แค่ความ
เออสองคนหลังนี่กลัวแต่ก็มาด้วยแต่วันนี้ก็มาด้วยนะ
แค่ แค่ความขึ้นก็กลัวแล้ว
เออส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับเพราะผมก็ไม่ได้มีเซนส์เรื่องนี้แล้วก็ไม่เคยเจอนะครับแต่วันนี้เราจะมาลองพิสูจน์กันกับเพลง
มอญร้องไห้
มอญร้องไห้ครับแล้วเราถ้าพิสูจน์ที่บ้านมันก็ธรรมดาไป
ใช่ครับผม
เราไปที่ไหนดีวันนี้
บ้านร้างเลยฮะ
ไปบ้านร้าง
ใช่แล้วบ้านร้างที่ผมจะพาไปนี่เป็นบ้านร้างที่แบบว่าโคตรน่ากลัวเลยครับในหาดใหญ่ที่ดังมากเรื่องนี้
อืมมันมีเรื่องเล่าเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวไปดูในช่องของลองใจ Thailand ดีกว่า
อืม
อ่าของผมมันจะเป็นพิสูจน์เพลงมอญร้องไห้นะครับแต่ถ้าเกิดอยากดูคลิปเต็มๆที่ไปพิสูจน์ที่บ้านร้างกดที่ช่องลองใจ
ครับผม
Thailand เลยครับเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปที่บ้านนี้ก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเราค่อยไปพิสูจน์กันครับ
ครับผม
อ่าตอนนี้เราก็อยู่หน้าบ้านร้างที่หนึ่งเล่าให้ฟังนะครับนี่ครับตอนนี้ข้างหลังมันมืดมากเดี๋ยวให้ไฟส่องไปให้ดูครับ
ครับผม
ลองลองส่องไปข้างหลัง
นี่ครับหลังที่สี่ครับผมนับจากขวา
หลังที่สี่นับจากขวานะหนึ่งสองสามสี่นะครับหลังที่สี่ครับ น่าจะมองไม่เห็นตอนนี้มันมืดมากครับ
ใช่ครับ
ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีครับเข้าไปลอง
นี่ฮะ ตอนนี้ผมเอาเพลงมาแล้วนะฮะ
อ่านี่ครับเพลงมอญร้องไห้อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปลองพิสูจน์กันในบ้านหลังที่สี่กันดูดีกว่าครับ
มอญร้องไห้ ครับ
ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ชั้นสองนะครับชั้นที่เขาว่ามีเกิดเหตุที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นนะครับตอนนี้กำลังเซตฉากกันอยู่ครับนี่นี่ครับฉากที่สามตอนนี้ผมก็ เตรียมศาสตร์ไว้เพื่อที่จะมาเปิดเพลงมอญร้องไห้กันนะครับตอนนี้หนึ่งก็ยุ่งงานอยู่ตรงนู้นนะครับ <laughs> นี่ส่วนนี้แก๊ปนะ ตากล้องเรา โดดเดี่ยวมากต้องอยู่ในที่ที่น่ากลัวคนเดียวตรงผมอยู่ตรงนี้ก็ยังอยู่กับหนึ่งมันก็ยังน่าจะดีกว่าอยู่คนเดียวนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองเซตฉากเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กันครับอ่าโอเคตอนนี้เราก็พร้อมกันแล้วนะครับหนึ่งพร้อมไหม
พร้อมพี่
พร้อมนะแก๊ปพร้อมไหม
โอเคครับ
เออแต่กล้องผู้น่าสงสารเราไปอยู่ในมุมมืดคนเดียวเลย
ครับ
โอเค อันนี้คือที่เขาเล่ามาก็คือถ้าเราเปิดเพลงนี้อาจจะ มีอะไร มีอะไร
เสียวเสียวหลัง
ที่เขาเล่ามาคือให้เราเปิดเพลงนี้เราอาจจะเจอใครมานั่งเป็นเพื่อนด้วยใช่ไหมอืมซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่ในบ้านร้างที่เคยมีเรื่องเล่าซึ่งก็ไม่แน่อาจจะอัญเชิญใครมาได้ก็ได้นะ มาเรามา ลองเปิดดูเลยเพื่อนๆดูไปพร้อมๆกับพวกเราสองคนเลยนะครับ
ครับผม สนุก
คือไม่ต้องฟังที่นี่อ่ะเราฟังที่บ้านก็น่ากลัวแล้วอ่ะเพลง มันเหมือนเพลงที่เปิดในงานศพนะ
ใช่ครับผมมันคือเพลงที่ไว้อาลัยศพพี่
อืม อืม
เราฟังสักกี่นาทีดีพี่ จนจบเลยไหม
อืม จบเลยก็ได้
โอเคครับ
กี่นาที
แปดนาที
แปด
จากเรื่องเล่าของบ้านนี้คือเจออยู่ตรงนู้นใช่ไหมที่ระเบียงด้านนี้ใช่ไหม
ครับ
อืม คือตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นสองนะครับชั้นสอง ตรงที่เขาว่าเจอนั่นแหละครับ
อืม พี่
ได้ยินกันใช่ไหม
อืม
อะไร
เมื่อกี้อะเหมือนเหมือนหางตาผมเห็น เหมือนเห็นผ้าพี่ผ้าปลิวอะ
ไม่แต่พี่ได้ยินเสียงไงพี่ได้ยินเสียง
เสียงอะไรพี่
ไม่รู้
พี่
หวัง
ใจผมไม่ดีนะ
หวังหวังว่า
อย่าว่าแต่แก๊ปเลยพี่ก็
ไม่พี่หวังว่าจะเป็นเสียงที่ของในนี้นะหวังว่าจะไม่ใช่ไม่ใช่นั่น
อ่า ครับ
สู้ๆครับ นี่พูดตรงเลยนะถ้าให้พี่มาคนเดียวอย่างนี้พี่ไม่เอานะไม่ ไม่ไหวจริงว่ะ นี่พี่ว่าพี่ทนอยู่ได้นี่เพราะเราอยู่กันหลายคนนะ
พี่กี่นาทีแล้ว
แล้วเรามาอยู่ในสสถานที่ที่มีประวัติอะพี่
เออนั่นไง
พี่หนึ่งกี่นาทีแล้ว
หึ
กี่นาทีแล้ว
สาม อีกห้านาที
สักสี่นาทีได้ปะ
อืม
ให้สี่นาทีพอนะ
อะไรนะ
สี่นาทีได้ไหม
แปดนาทีทั้งหมด
เอาตัดสี่นาทีเลย
อะไรนะ
ห้าห้าแล้วกันห้าแล้วกันเอาห้านาทีเออ
แปดห้า เพราะผมรู้สึกระระแวงหลังไงไม่รู้
ใช่เพราะมันเหมือนเพราะเราไม่เห็นหลังไงมันรู้สึกระแวงตลอดเวลา
อย่าว่าแต่พี่เลยผมก็เหมือนกันเนี่ย
เออพี่
ของเก็บยังมีกำแพงอะของพี่โล่งมากเลยอะ
พี่นึกว่าพี่เป็นคนเดียวเนี่ยหันหลังอยู่นั่นแหละนั่งก็หันหลังหันหลัง
ใกล้จบยัง
<laughs> ตาตากล้องเริ่มไม่ไหวนะตอนนี้
ข้ามข้ามไปอีกนิดนึงก็ได้
เยอะหน่อย
อ่าใกล้ๆจบ ใกล้ๆ
เฮ้ยเฮียเฮีย เฮียพี่ ปิดก่อนปิดก่อน
เจ็ดเค เอามาหากบเหรอโอ้โหมาหากบนี่เอง
เฮ้ยมันนอนเล่นเนี่ย ดูดาวดูดาว
ว่าแล้ว ว่าแล้วว่าจะขึ้นไปข้างบนทำไมมันต้องห้ามกัน ว่าแล้วทำไมมันต้องห้ามขึ้นข้างบนห้ามขึ้นโดนตะปูแล้วไม่ได้อ๋อไอ้นี่ โอ้พูดมาตลอดทางเลยเอ้ยไอ้ไม่ว่างอะไร
ไอ้ว่า
โอ้เออโอ้ยเก่งมากทุกคนเก่งมากเก่งมากเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมมากเลย
พี่ซีรู้ไหมตอนแรกผมคิดว่าพวกพี่ผมคิดว่าพี่จะโกรธแล้วตอนแรก
โทษทีครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้ดีมากดีมาก ฮ่าโอเคครับก็เมื่อกี้ที่ผ่านไปนี้ผมนึกว่าแบบ เฮ้ยโอ้เจอจริงแล้วซะอีกปรากฏว่าเป็นการโดนนี่ครับแก๊งลองใจ Thailand มาแกล้งผมครับจำไว้นะแต่ละคนนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเอาคืนแน่เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แต่ทีนี้ครับมาแกล้งผมแล้วไม่ได้ครับผมไม่ให้กลับง่ายๆครับคราวนี้เราเอาของจริงเลยเอาเปิดเพลงมอร้องไห้เมื่อกี้ใหม่แต่เราจะไปตรงนี้ทุกคนเลยรวมถึงตากล้องสองคนตรงนี้ด้วยนะครับเราทุกคนจะไปลองใหม่แต่คราวนี้ไม่ใช่บ้านหลังสี่ด้วยไปบ้านหลังที่เก้าเลยครับหลังสุดท้ายหลังที่ลึกและแบบมืดที่สุดเลยครับหน่วยไฟสองใบก็ไม่ถึงอ่ะอ่าไหนๆก็มากันแล้วเราลองไปดูกันครับมาลองใจ Thailand เรามาลองใจกัน ระวังเด็ก
ตรงไหนพี่ โอเคครับ เรียกพี่ซีเข้าไปก่อนนะครับ
อ่าอันนี้หลังที่เท่าไหร่พี่
ห้าหก ไปจริงเหรอ่ะพี่ตรงนี้ก็ได้มั้ง
วันนี้เรามาแบบว่า Adventure man Adventure
ได้นะ
พี่ซี Adventure
ถึงแล้วเว้ยเรามาถึงหลังที่เก้าแล้ว
นี่ฮะหลังที่เก้า
โอ้ยพี่บ้านคนนอนนะ เออ ชั้นนี้ก็พอไหม
มาสุดเลยนะ
สุดเลย สุด
แก้ตัวเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ไม่ได้ไปชั้นสามไม่ได้ไปโอเคเนาะนี่แหละได้ละ เราอยากเข้าไปชนกำแพงอะเราอยู่ตรงกลางแหละ
กำแพงมีตะปูตะปู
เราอยู่ตรงกลางปลอดภัย อุ้ย อุ้ยมาเอาเลยเปิดเพลงมา อ่าโอเคตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหลังที่เก้าชั้นที่สามครับชั้นที่สามคือชั้นสูงสุดแล้วครับลึกสุดแบบสูงสุดเลยครับนี่ครับแก๊งลองใจ Thailand นู่นครับเตรียมพร้อมนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดเพลงชื่อเพลงอะไรนะหนึ่งลืมแล้ว
มอญร้องไห้
อ่าเปิดเพลงมอญร้องไห้แล้วฟังไปพร้อมๆกันครับมาเราจะได้มาสัมผัสประสบการณ์ร่วมกันครับมา
ห้านาทีพอสาม ยืนฟัง
ทำไมไม่ปิดวง
หันหน้าดิดูสวรรค์ได้
ผมเกลียดท่อนนี้มากเลย
มาเป็นเอื้อนเลย เฮ้ย อะไรใครเหยียบอะไร อย่าแกล้งสิ อย่าแกล้งสิ ยาว
ต่อต่อไปเลยก็ได้ต่อไป ใกล้ๆจบก็ได้
พี่หนึ่งต่อเลย
ไปไปท้ายสักนาทีหนึ่งเลย อ่าก็ฟังจบกันไปเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนตัวผมนี่ผมไม่เห็นอะไรไม่รู้สึกอะไรเลยครับ แล้วเป็นยังไงกันบ้าง
ก็รู้สึกมือสั่น แต่ก็ไม่มีอะไร
เนาะ เออไม่ไม่รู้สึกอะไรกันใช่ไหม
รู้สึกร้อนๆ
อบอ้าวอบอ้าวอบอ้าว
แล้วพี่ว่าตอนเรามาซุ่มแกล้งพี่มันน่ากลัวกว่าเราดูนี่เองนะเพราะฉะนั้นนะครับผมขอสรุปเลยนะครับว่าถ้าเราฟังเพลงมอญร้องไห้แล้วจะเจอวิญญาณอะไรมานั่งด้วยเนี่ย ผมไม่ขอสรุปครับ มันเป็นเรื่องความเชื่อเรื่องวิญญาณครับ
มันเป็น culture
ใช่ครับ อันนี้ผมไม่ขอสรุปนะครับ เอาเป็นว่าพวกผมมาลองดูแล้วไม่เจออะไรแล้วกันนะครับ เช่นเคยนะครับถ้าเพื่อนมีเรื่องไหนอยากให้ผมทำคลิปพิสูจน์แบบนี้อีกก็คอมเมนต์บอกผมได้ที่ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทดลองหาดูว่าอะไรที่มันน่าสนใจแล้วผมจะมาพิสูจน์ให้เพื่อนดูกันแบบนี้อีกอย่างแน่นอนนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดติดตามที่ช่องของผม ห้าห้า Infinity นะครับ และก็ช่องนี้ครับลองใจ Thailand ครับ ผมให้ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ
ครับผม
และจงจำเอาไว้ให้ดีนะครับ ว่าสิ่งที่คุณรู้จากปากคนอื่น
ไม่เจ๋งเท่าเห็นด้วยตาตัวเอง
ครับผม
นั่นแหละครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวตอนจบพี่จะพูดว่าสิ่งที่คุณรู้จากปากคนอื่นแล้วพวกเราพูดพร้อมกันให้หน่อยว่าไม่เจ๋งเท่าเห็นด้วยตาตัวเองคุณไม่เจ๋งเท่าเห็นด้วยตาตัวเอง
ไม่เจ๋งเท่าเห็น ไม่เจ๋งเท่าเห็นด้วยตาตัวเอง ไม่เจ๋งเท่าเห็น
ด้วยตาตัวเอง
ไม่เจ๋งเท่ากับเห็นด้วยตาไม่
ไม่เจ๋งเท่าเห็น
ไม่เจ๋งเท่าเห็นด้วยตาตัวเอง
อ่านี่ได้ได้กว่าจะพูดได้
แอป is now.